สวัสดีครับ เตาเผาถ่านแบบกลองเพลนะครับ ทดลองเผาครั้งที่ สิบสี่ เป็นครั้งแรกของการเผาเกลือไผ่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สอง การเผาครั้งนี้ก็คงได้ทำสองคลิปนี้นะครับ คือมาทำคลิป นี้เพื่อที่จะ <coughs> มารายงานผลนะครับ ว่าหลังจากที่เผาไปแล้วแล้วเปิดเตาแล้วไม่ได้ จริงๆก็ได้แชร์เข้าไปในกลุ่มไลน์แล้วนะครับ กลุ่มไลน์คนเผาถ่าน แต่ว่า ยังไม่ได้ ทำเป็นเป็นคลิป YouTube รายงานนะครับ ทบทวนนิดหนึ่งนะครับ เตาที่ สิบสี่ เนี่ยผม ทดลองเผาเกลือที่เรียกว่าเกลือไผ่นะครับ เกลือไผ่ก็คือเกลือที่ เขาเผาใส่เข้าไปในบั้งไม้ไผ่นี่แหละครับ โดย สมมติฐานก็คือว่า ถ้าเอาเกลือเผาไปกับบั้งไม้ไผ่เนี่ยนะครับ สารอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น แมกนีเซียม แคลเซียม โพแทสเซียม อุดมไปด้วยธาตุอยู่แล้วนะครับ ไม้ไผ่เนี่ย เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นมันก็จะละลาย ผสมกับเกลือนะครับ โดยที่จุดหลอมเหลวของเกลืออยู่ที่ แปดร้อยหนึ่ง องศาเซลเซียสเนี่ย ในเตาเผากลองเพลมันก็จะทำอุณหภูมิได้สูงกว่านั้น เพราะฉะนั้นเกลือก็จะละลายผสมกับสารอาหารพวกนี้ แล้วพอเย็นตัวลงก็จะกลายเป็น เกลือใหม่ที่เราเรียกว่าเกลือไผ่ นะครับ เป็นภูมิปัญญาของ คนเกาหลีนะครับ เท่าที่เสิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ เขาเผากัน แล้วก็เป็นเกลือที่อุดมไปด้วยธาตุเกลือแร่นั่นเองนะครับ งานนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของงานนิสิตคนหนึ่งนะครับ ที่เขากำลังทำอยู่ ผมก็จะ ตัดเอามารายงาน มาแลกเปลี่ยนนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปรออ่านผลงานสุดท้ายอะไร เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำผิดทำถูกอะไรก็ตัดสินเอานะครับ <coughs> เมื่อกรอกลงไปแล้วนะครับ คลิปนี้ต้องยอมรับว่า <laughs> อ่านไม่ดีจริงๆนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเขาต้องเอาดินปิดครับ แต่ว่าเตาเนี้ยแรกเนี่ยผม ไม่ได้ปิดอะไรเอ่ยครับ เอาเกลือวางไว้ตรงนี้เลยตั้งเนี่ยตั้งเข้าไปในจุดที่ เราเรียกว่าไม้หวังผลเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่บรรจุฟืนไม้ไผ่เข้าไปก็เริ่มจุดนะครับ อุณหภูมิขึ้นไปสูงสุด เห็นอุณหภูมิจุดข้างล่างเตาไหมครับ หนึ่งพันสี่ องศานะครับ หนึ่งพัน กับสี่ องศา อุณหภูมิเฉลี่ยในเตาเนี่ย เก้าร้อยสามสิบเจ็ด แสดงว่ามันเลยไอ้จุดหลอมเหลวของเกลือไปหลายเป็น อะไรเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อย เลยนะครับ ถ้าจุดที่สามนะ นะครับ ผลก็คืออย่างนี้ครับ <laughs> ถ่านก็จะเหลือน้อยอย่างนี้แหละครับ เท่าที่เห็น แต่ว่าถ่านไอตัวหวังผลนี่ก็เห็นเหลือเยอะนะครับ แต่ว่าทุกลำแตกหมดเลย อันนี้ก็เป็นผลออกมาว่าถ้าเกิดเผาเกลือไผ่เนี่ย อาจจะ ถ้าวางแบบทุกอย่างเหมือนเดิมแบบนี้นะครับต้องเผาที่อุณหภูมิลดลงอาจจะแค่แปดร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยนะครับในสมมุติฐานต่อไป ในโอกาสต่อไปแต่เผาเกลือครั้งนี้ปรากฏว่าบั้งไม้ไผ่ไม้หวังผลของเราเนี่ยแตกหมดเลยครับ แตกเลยน่าจะเป็นเพราะเกลือหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเผาทุกครั้งถ้าไม่มีเกลือมันไม่แตก นะครับครั้งนี้มันแตกก็แสดงว่าเป็นเพราะว่าเกลือนั่นแหละนะครับแล้วเกลือก็หายไปหมดเลย หายไปไหนหายไปที่พื้นนี่แหละครับอยู่เนี่ยเกลือกลายเป็นเกล็ดเคลือบกับพื้นเตาไปเลยนะครับ เนี่ย ทุกอันแตกหมดเลยครับไม้หวังผลออกมาฉีกออก ความต้านทานนะครับเนื่องจากอุณหภูมิอุณหภูมิสูงความต้านทานนี่นะครับหนึ่งโอห์ม หนึ่งจุดหนึ่ง โอห์ม หนึ่งจุดหนึ่ง โอห์มความต้านทานต่ำมาก แต่ว่าผิวไม้ผงไม้ไผ่อะไรต่างๆก็ไปหมดแล้วครับเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ ผมไปแกะเอาเนี่ยครับมันจะเหลือติดนิดนึงอยู่ตรงเนี้ยไปแกะออกมานี่ก็ได้เห็นเป็นเกลือ ลองชิมดูปรากฏว่ารสชาติกลมกล่อมหอม ค่อนข้างประหลาดอธิบายยากนะครับ เป็นเกลือตัวเนี้ย แล้วไอ้ข้อขาว่าหายไปไหนปรากฏว่ามันไปอุด อุดอยู่ตรงไอ้ช่องปล่องข้างล่างนะครับ แกะออกมาก็หักมาก็จะเห็นเป็นภาพสีเนี่ยนะครับเนี่ย เกลือส่วนหนึ่งสรุปแล้วครั้งนี้ก็คือ ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่แต่ก็ได้เห็นเกลือแล้วครับแต่ว่าเกลือตัวนี้ผมก็ยังเอามาทำกับข้าวกินนะครับเนี่ยเอาไปโขกทำกับข้าวกิน ก็คงให้เผาเตาต่อไปแล้วก็เอาดินเหนียวอุดนะครับนั่นก็คือ ผลรวมเสียดายที่ไม่มีกราฟอุณหภูมิให้นะครับ คอมพิวเตอร์มันไม่บันทึกนะครับมันก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยสรุปแล้วเตาที่สิบสี่เนี่ย เรารู้เฉพาะอุณหภูมิสูงสุดไม่มีกราฟอุณหภูมินะครับ โอเคก็ผมลาไปเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ